สวัสดีครับ วันนี้ TypeScript หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นเรื่องของ enum หรือ enumerated type นะครับ enum คืออะไรครับ enum คือกลุ่มของค่าของ constant จำนวนหนึ่งที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน เราเลยกลุ่มไว้ด้วยกันในรูปของ enum นะฮะ ซึ่งมันหมายความว่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะฮะ เริ่มจากการเขียน enum ก่อนนะฮะ เราใช้ keyword คำว่า enum แล้วก็ตามด้วยชื่อ ซึ่งเราตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วเนื่องจากมันเป็น type เราก็เลยขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ ในกรณีนี้เนี่ยฮะ ผมจะกำหนดบทบาทของ user ในแอปพลิเคชันของผม ผมตั้งชื่อ role แล้วก็มันจะมีบทบาทอยู่หลายบทบาทที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน เราเลยกรุ๊ปไว้ด้วยกันในรูปของ enum นะครับ ตามหลังชื่อเนี่ยจะเป็น curly brackets เราไม่ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วภายใน curly brackets เนี่ยครับที่เรากำหนดค่าของ constant จำนวนหนึ่งที่เรามีได้นะครับ ซึ่งผมจะกำหนด enum สำหรับบทบาทต่างๆที่มีในแอปพลิเคชันของผมที่จะผมจะ assign ให้ user แต่ละคนเนี่ยนะฮะสมมุติว่าผมมี client นะครับ ค่าแรกแล้วเราก็คั่นแต่ละค่าด้วยคอมมาแบบนี้นะครับ ค่าที่ สอง สมมติว่ามี editor นะครับ ค่าที่ สาม เป็น admin นะฮะ แล้วค่าที่ สี่ เป็นสมมติ super admin นะครับ นี่คือ enum นะฮะ ชื่อ role นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเข้าถึงค่าแต่ละค่าล่ะ เดี๋ยวลอง console.log นะฮะ enum แล้วก็ค่าแต่ละค่าที่เราอยากจะดึงออกมาใช้เนี่ย เราก็ใช้ชื่อของ enum นะครับ แล้วก็จุดนะครับ จะเห็นว่า TypeScript หรือว่า วี เอส Code เนี่ยเขาก็จะมี auto complete ให้ว่า role เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ค่านี้นะ admin client editor super admin นะครับ สมมุติว่าเราเอา client แล้วกันนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะรันออกมานะฮะ เดี๋ยวผมเปิด terminal ขึ้นมานะครับ ต้อง compile ออกมาเป็น JavaScript ก่อนนะครับ ก็จะ run tsc นะฮะ แล้วก็ app dot ts เพื่อที่จะแปลงไปเป็น JavaScript ก่อนนะครับ แล้วเมื่อเราได้ JavaScript code มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะรันด้วย Node นะครับ node app dot js นะครับ ก็จะได้ค่าของ role dot client มาค่ามันเป็นศูนย์ครับ เราไม่ได้ค่า client มา ไม่ได้ค่านี้มา แต่จะได้ค่าศูนย์ออกมาแทนนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวลอง console dot log ตัว role ออกมาดูนะฮะ เราจะต้อง compile ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ console dot log ด้วย JavaScript ออกมาดูหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา run node app dot js นะครับ นี่คือหน้าตาของ enum role เมื่อแปลงเป็น JavaScript แล้วนะครับ ลักษณะมันเป็นเหมือน JavaScript Object นะครับ ก็จะมี key กับมี value นะครับ เมื่อกี้เรา access ตัว client นะครับ role dot client ก็จะได้ค่า ศูนย์ มาดังนั้นถ้าเรา role dot editor ก็จะได้ หนึ่ง role dot admin ก็จะได้ สอง ถ้าเราอยากจะได้ค่าที่เรา assign ไปนี่ client editor admin เนี่ย เราจะต้อง access key ที่เป็น ศูนย์ เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม ซึ่งเป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ square bracket นะครับ เราไม่สามารถใช้จุดได้นะครับ สมมติว่าผม access key ที่เป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็ compile ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์นิดนึง แล้วก็ compile เป็น JavaScript ก่อนนะครับ แล้วก็ run node app dot js นะครับ ก็จะได้ค่าที่เป็น client มานะครับ ทีนี้ถ้าเราดูตามผมเคลียร์ไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยว run อีกทีก็ได้ฮะ role นะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์ role ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ run compile ก่อนนะครับ แล้วก็ run app dot js นะครับ ตัว role enum role ที่เป็น JavaScript แล้วเนี่ยครับ จะเห็นว่า TypeScript เนี่ยเขาแปลงนะฮะ ตัว compiler เนี่ยเขาไม่รู้ว่าอีกค่าที่เราระบุไปเนี่ยมันเป็น key หรือเป็นเป็น value นะครับ เขาก็เลยแปลงให้ได้เป็นทั้ง key แล้วก็ value นะครับ ถ้าค่านี้เป็น key เนี่ย value ของมันเนี่ยจะเริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถ้าค่านี้เป็น value เนี่ย key ของมันก็จะเริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะเอาตัว client นี้ออกมา เราจะต้องเข้าไปที่ role dot ไม่ใช่ dot ฮะเป็น square bracket เนื่องจากเราใช้ dot ไม่ได้นะครับ เราก็เข้าไปที่ role square bracket แล้วก็ข้างในนั้นเป็น ศูนย์ ถ้าเราอยากได้ editor ก็ role square bracket หนึ่ง นะครับ ถ้าเราเข้าไปที่ role dot client ก็จะได้ ศูนย์ มา จะได้ตัวเลขมาที่เป็น value ของมันนะครับ ทีนี้นอกจากเราจะให้ TypeScript เขากำหนดค่าให้เราแล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะกำหนดค่าเองได้ เช่น เราไม่จำเป็นต้อง start ที่ ศูนย์ เรา start ที่ หนึ่ง ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม เป็น สี่ นะครับ เดี๋ยวเราลอง compile อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ นี่ก็จะเห็นว่ามัน start ที่ หนึ่ง และทั้งตัวที่เป็น key หรือตัวที่เป็น value นะครับ แล้วเราไม่จำเป็นต้องให้มันเพิ่มทีละหนึ่งก็ได้ เราอาจจะให้มันเป็นกำหนดได้เอง เช่น หนึ่ง สาม ห้า หรืออาจจะไม่ต้องเป็น step ก็ได้ เช่น หก แล้วกันนะฮะ แล้วก็ สิบ ไปประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวลองให้มัน compile อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ run เห็นว่าทั้ง key และ value ก็เป็นค่าที่เรากำหนดไปนะครับ แล้วถ้าเราไม่อยากจะให้มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวล่ะ เราอยากจะได้ key คือ client value คือ client key คือ editor value คือ editor นะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำได้เหมือนกันนะฮะ โดยการกำหนดค่าเองนะครับ ผมจะ กำหนดค่าพวกนี้นะครับ ก็จะ เดี๋ยวจะลบพวกนี้ไปนะครับ แล้วก็จะกำหนดแต่ละค่าของแต่ละ key เนี่ยฮะให้เป็น คำนั้นนะฮะ เช่น client ก็ค่าเป็น client editor ค่าเป็น editor นะครับ เดี๋ยวเรา compile อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ นี่ก็จะเห็นว่าเราได้ ลักษณะมันเป็น object เลยนะฮะ key มันคือ client value คือ client key editor value คือ editor ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยพอเรา access หรือว่าเข้าถึง dot สมมติ editor นะครับ เราก็จะได้ ค่า string ที่เป็น editor ออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเรา กำหนดตัวแปรนะฮะสมมุตินะฮะ ว่าตัวแปรชื่อ role แล้วกำหนด type ให้มันเป็น enum นะฮะ ทีนี้เวลาเราระบุค่าของมันเนี่ยเราต้องใช้ enum แล้วก็ dot ว่าเป็น dot อะไรนะครับ ถ้าเราไปเอาอย่างอื่น เช่น owner ประมาณนี้ ก็มันก็จะไม่มีนะฮะมันก็จะฟ้องว่า ต้องใช้สี่ค่านี้เท่านั้นนะจะใช้ค่าอื่นไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นการ limit โอกาสที่เราจะใช้ผิดนะครับ ให้มัน อยู่ใน ค่าที่เรามีเท่านั้นนะครับ นั่นคือ enum ฮะแล้วเราจะใช้ enum เมื่อไหร่เมื่อเรารู้ค่าของมันก่อนล่วงหน้า แล้วก็มันมีจำนวนไม่มากนัก เช่นในกรณีผมมี สี่ หรือสมมติว่ามันมี enum ชื่อชื่อเดือนนะฮะเป็นชื่อ month ซึ่งผมแทนค่าของเดือนแต่ละเดือนเนี่ยก็มีแค่ สิบสอง แต่ถ้าเรามีเยอะๆ หรือเราไม่รู้ค่าล่วงหน้าก่อนที่จะ compile เนี่ยเราก็ไม่สามารถใช้ enum ได้นะครับ เราจะใช้ enum เมื่อค่ามันมีในกลุ่มของมันไม่เยอะมาก แล้วก็เรารู้ค่าล่วงหน้านะครับ นั่นคือ enum ฮะใน TypeScript ครับ